โอ้ย อยู่นี่ก็ไม่เป็นไร กรณียมัตถกุศลเลนยันตังสันตัง ได้อยู่นะ เท่านั้นก็เอา ให้จบ กรณีนั้น แล้วก็ ว่ากราบไหว้ แล้วก็ลุก เดินจงกรมเมื่อยแล้วก็ พักผ่อน เพ่งมาได้กรณี อันเดียวเท่านั้นละ ไม่มีอะไรมาแผ่วพาน จะไปพักที่ไหนก็ ที่นั่นที่นั่น เป็นที่พักดี สมควรแล้ว ก็ จะมาพักที่นี่ เทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ในสกลโลกนี้ ขอพักที่นี่ ไม่ต้องมาทำอะไร ที่ก็ไม่เอา พัก ทำ วิปัสสนานั่งสมาธิ อย่าตื่นท่วง อันใดอันใดทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่สงบสงบ ไปแล้วก็แล้วไป มันมีเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดกลัวครับปฏิบัติยังไงครับกับความกลัว
โอ้ อย่ากลัวแม่ ตั้งใจดีๆ ก็ ออกเดินธุดงค์แล้ว ไม่ต้องกลัว กลัวไม่ได้ สู้ หนักแรงแล้วจะไปกลัวอะไร ต้องสู้ มันมีอะไรหรอก ในป่าในดง บนใดบนใด พระพวกเราไปอยู่ สวดกรณีแล้วก็ขอที่ขอทางก็ให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่าให้มีโรคมีภัยไข้เจ็บ ทุกสิ่งทุกอย่าง เท่านั้นก็พอ ไม่ได้ไม่เอาที่เอาทางอะไร ขอประพฤติปฏิบัติ ให้ได้สมณธรรมก็แล้วกัน
ครูครับถ้าสมมติเกิดฟุ้งซ่านคิดไม่หยุดพุทโธก็ไม่อยู่ลมหายใจก็ไม่อยู่แล้วปฏิบัติยังไง
สติตั้งที่ใจ ดูอยู่ที่ใจ เห็นอยู่ที่ใจ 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 มองอยู่ที่ใจ ไม่ให้ออกจากใจ สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวมันไปรู้อยู่ที่ใจ กำหนดอยู่ที่ใจ เห็นอยู่ที่ใจ เห็นอยู่ที่ใจ อิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอน สติอันเดียว เท่านั้น ไม่มีอะไร ว่าที่เขาถึงใจเถอะนะ เข้าถึงใจแล้วก็ได้หมดตัวนะ ดูอยู่ที่ใจ เห็นอยู่ที่ใจ เพ่งอยู่ที่ใจ มันก็เกิดแสงสว่าง รุ่งเรืองขึ้นไป ความสุขมันก็มีต่อไป ตามเถอะ อริยบทสี่นั่น เป็นบ่อเกิดของสมาธิ เกิดอริยบทใดก็ได้ ยืนเดินนั่งนอน นอนก็ให้มีสตินอน เดินจงกรมบางทีมันก็เกิดขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ให้มันขยันเพียร อย่าละอย่าไล่ ฟุ้งซ่านก็คิดไปทางอื่นอย่าคิดไปเฉยๆ ตั้งไว้ที่ใจอยู่ที่ใจเห็นอยู่ที่ใจเห็นอยู่ที่ใจ มีเท่านี้ ได้อันนี้แล้ว ได้หมดตัว
ขอการเข้าเรื่องความหวงเง่าหาวนอนทำไงครับ
ถีนมิทะความง่วงเหงาหานอน โอ้โห อุทจักกุกุจักความฟุ้งซ่าน มันก็อันเดียวกัน ของหมู่นี้เป็นของเจ้าของเอง เจ้าของเองรู้เอง รู้จักว่ามีถีนมิทะง่วงเหงาเหงานอนอยู่ รีบ หาน้ำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง รูปตัวรูปอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเดิน ให้มันแจ้งสว่าง วิธี บางที่ก็ เพ่งดูดาวข้างบน เอาน้ำตบอกตบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเย็น เดิน ฟุ้งซ่านก็รู้ ไม่ฟุ้งซ่านก็รู้ มันเกิดอย่างไรก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งรู้ไม่ได้ สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว รู้อยู่เสมอ สติกับใจมันอันเดียวกัน อานิวสี ยืนเดินนั่งนอน สติอันเดียว ไม่มีอะไร ไม่มีความเทศเหมือนมีอะไรสักสิ่งสักอย่าง ตั้งใจแล้วก็ ให้เด็ดขาด คันฟุ้งซ่านว่าท่านเจ้าของก็รู้ ไม่ฟุ้งซ่านเจ้าของก็รู้ รู้แล้วจะทำอย่างไรนะก็ทำให้ใจอยู่ให้สติมันอยู่ อาจารย์นี่ก็แก้ได้ ไปทางไหนก็แก้เขาทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่าง
ฟังหลวงปู่ครับ หลวงปู่เรื่องกามราคะครับทำแบบนั้น
โอ้ยอดเอานั่นเด้ว สู่ความอดไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าก็ ตรัสว่า ราคะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว อด ขันติความอด กั้นเป็นถ้ำเผาบาปว่าอย่างนี้นะ ต้องอดสิ ถ้าจริงๆอดบ่ได้ก็สึกนะ โยมเป็นเงินแล้ว
แล้วพระขี้สงสัยทำยังไงครับ
ไหน
ขี้สงสัยครับ
สงสัย
ครับ
ก็ทำความรู้ของตนให้เพิ่มขึ้น ไม่ต้องสงสัย มันมีอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่สงสัย ในสกลกายนี่มีหมดแล้ว ตั้งแต่เกสาลงไปถึงมัดลงขั้นติทวัตติงสาการ มีหมดแล้ว อาการ32จะเอาอันใดก็ได้ เอาอันเดียว ไม่ต้องเอาหมด ก็ดู เจ้าของเองนะประพฤติปฏิบัติ เป็นอย่างไรก็พูดกัน ดูเจ้าของเองมันเป็นอย่างนั้นอย่างสี่ พอรู้แล้วมันก็ หาย อันใหม่มันจะเกิดขึ้นอีก ตลอดไปนั่นแหละถึงที่สุดพุ่นละ เมื่อยเลยนะ พูดทนก็เมื่อย
ขอบคุณ I have a question for
น้ำเฮามีตัวคุณ
เป็นยังไง
น้ำฉัน ไม่อดเอาโยมเอาน้ำที่น้ำอยู่บน เอาถวายพระ โอ้มานั่งอยู่นี่นานแล้วไม่ได้สันน้ำ
มันมีหลายชาติครับผม นี่ก็ อังกฤษครับนี่ก็อังกฤษตอนนี้ก็ มาเลไทย อันนี้ก็ไทยนี่ก็อเมริกาอันนี้ก็ฮอลแลนด์ อเมริกาอเมริกา ฮอลแลนด์ เยอรมัน เยอรมัน
โอ้
อเมริกา ออสเตรเลีย ทั่วโลกครับ
สามัคคีกัน
ครับ เช็กโกครับ
โอ้ นึกว่าประเทศเดียว
ไม่ครับหลายชาติหลายภาษาครับ
ดีแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง หาได้ยาก ในใครที่เอาทุกประเทศนะ ตั้งวัดแล้วก็เอาอยู่นั่น ฝึกหัดดัดสันดานขึ้นมา ให้มันเป็น ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ประพฤติปฏิบัติ ไม่เอาอะไร ดูแล้วก็ละ เท่านั้นเอง ดูแล้วก็ละดูแล้วก็ละ อันไหนเกิดขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอา ถึงที่มันก็ถึง มับ หยุด ตาที่โน่คงที่ ได้ เน้นก็มี
ข้างล่างก็เนร สี่ วัดปะขาว วัดนานาชาติต้องนุ่งขาวห่มขาวก่อนครับสัก3 เดือนแล้วก็บวชเณรพรรษาหนึ่งครับจึงบวชพระ
โอ้ย ถูกต้อง ดูมากๆก็ยิ่งดี จัง อุปสมบท บวช ให้มันถูกต้อง ดู ขณะธรรมเนียม อยู่จังไหนกินจังไหน ปฏิบัติให้ถูกต้อง ดี บางที่ก็อยู่ตั้ง3 ปี 4 ปี จังบวชให้ ฝ่ายปฏิบัตินะ ไม่บวชให้ง่ายๆ
หลวงปู่เองอยู่วัดนานไหมครับจึงบวช
3 ปี
3 ปี
3 ปี
เข้าไปอยู่วัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
33
33
ดูไปฝึกไปปฏิบัติไป ครูบาอาจารย์ ต้องการอะไรให้เป็นใส่ ก็สบาย อยู่ไป จนได้บวช ได้ในเรื่อง
ไม่ครบแล้ว
ครบเลย ดีแล้ว ไม่ดีหรอกเท่าแก่สลาย ทำอะไรก็ไม่ดี เหนื่อยไหว ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เอาเถอะ จังได้ก็พ้น ลมมันขึ้น บางที่ก็เป็นลม มันเป็นก็สร้างมันเถอะ สังขารมันไม่แน่นอน มันจะเป็นยังก็เป็น หนูมันเนี่ยก็เรียกออกไป พระพุทธเจ้าก็ถือเอา อะไร สี่อย่าง สามอย่าง เทวทูตสี่ว่าซั่นนะ เกิดแก่เจ็บตาย สมณะ เอารูปสมณะดอกไว้ว่าซั่น จนกันได้ออกบวช เอาไว้ในใจ มันก็ไม่มีอะไร เกิดมาแล้ว ก็แก่ก็เจ็บก็ตาย บวชเป็นสมณะประพฤติปฏิบัติ ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน พระพุทธเจ้าองค์นั้นก็เหมือนกัน ทุกองค์ เอาอันนี้นะขึ้นหน้าเลย เกิดแก่เจ็บตาย ทำไป ให้เห็น ของจริงเถอะ
ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เขาอยากได้ครับเขาว่าถ้าผมไม่มาเนี่ยหลวงปู่ก็ไม่พูดครับ
โอ้ย ปฏิบัติอยู่เหมือนกัน เขามาอยู่นี่ก็ สันคนเดียวหมด คันมีญาติโยมมาอยู่ด้วย ก็สันคนเดียวหมด ญาติโยมนี่ก็ไปด้วยกันนี่ไง
ไม่ครับเขาเดินทางมาจากกรุงเทพมาต้อนรับคณะสงฆ์
โอ้ย ได้บุญมากนะ ตอนรับคณะสงฆ์ ไปอยู่ที่ไหนก็ ไม่อดประเทศไทย เขาให้อยู่ เรื่องท่านนี่ ประเทศไทยนี่ ให้อยู่ เป็นที่หนึ่งนะ นอกจากท่านไปแล้วศีลนั่นก็ ไม่เอาเสียแล้ว <laughs> ขั้นถึง <coughs> ในท่านเนี่ยโอ้เอาแต่ ศีลนี่ก็อ่อน ภาวนาอีก อ่อน ไม่ไปซะ ถอยหลัง <laughs> เนาะ เอาจริงมันก็ได้จริงนั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ตั้งสัจจะไว้ ธุดงค์ เอาขอได้ก็ได้13 ข้อ จะอดอาหารก็ได้ จะอดนอนก็ได้ มีแต่ของดีๆ ถ้าง่วงเหงาหอนอนก็อดเลย อดนอนเลย <laughs> ตั้งไว้แล้ว ให้มันมุม เท่าใดวันมันมุม ก็ดีอกดีใจ เดียวกับพระพุทธเจ้าโปรด เห็นความแจ้งความสว่างขึ้นมาที่ใจ จนได้ ความสุขก็มีด้วย <laughs> เอานิมนต์เถอะ จะเดินทาง อายุวันโนสุขังพลัง มีความสุขความเจริญ ตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกประการ ให้ลาภให้รวยมากๆทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกก็จะรวยมาด้วยกัน เท่านั้นเองถึงตลอดถึงพระนิพพานเป็นที่สุด
สาธุ
<laughs>
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง